สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bonus Health ครับรายการสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับเพราะเราอยากให้คุณครับรู้ลึกรู้จริงเรื่องของสุขภาพเพราะเรื่องสุขภาพนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับเจอกันแบบนี้ทุกวันครับทุกวันศุกร์นะครับเวลา 15:10 น.จนถึง 16 น.ครับทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานครโทรทัศน์ของคนกรุงเทพ PSI ช่อง 221 ครับ สำหรับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมด้วยครับสรายุทธศิริพลับครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับกับโรงพยาบาลตากสินครับจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องของโรคเบาหวานครับแต่ว่าโรคเบาหวานนั้นจะสำคัญกับเราขนาดไหนไปชมตัวอย่างรายการพร้อมกันครับ อย่างแรกเลยครับอยากจะทราบครับเรื่องราวของโรงพยาบาลคุณธรรมเพราะว่าได้ยินมาบอกว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลคุณธรรมด้วย
คุณธรรมหลักของเราก็คือรับผิดชอบโปร่งใสใส่ใจบริการ นอกเหนือจากการบริการเป็นเลิศแล้วเรายังต้องคู่กับคุณธรรมด้วย เรียนเชิญนะครับประชาชนที่มีปัญหาสุขภาพ
ได้ครับ
อยากจะมาคัดกรองสุขภาพนะครับ
ครับ
ก็ขอให้เรียนเชิญมาในวันที่ 27 กรกฎาคมปีนี้นะครับ
ครับ
มาตรวจสุขภาพกันนะครับ
นี้ครับที่งานนี้ครับชีวิตเป็นสุขได้เมื่อคุมเบาหวานจัดขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
อ๋อจริงๆแล้วโครงการของเรามีการบริการตั้งแต่ผู้ป่วยแล้วก็บุคลากรในโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ร่วมด้วยกับอนามัยชุมชนนะคะเกิดจากการที่ว่าเรามีการตรวจสุขภาพประจำปีของบุคลากรนะคะแล้วพบว่าบุคลากรเราเป็นเบาหวานนะคะ
ครับ
ก็มีจำนวนประมาณ58คนแล้วก็มีคนที่มีความเสี่ยงต่อเป็นเบาหวานถึง215คน
อืม อืม
ในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเกี่ยวยังไงกับไตหรือความเค็มนะคะเพราะฉะนั้นดังนั้นเรื่องเกี่ยวกับความเค็มจึงเป็นความสำคัญมากในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ
นั่นน่ะสิครับ ใช่ครับเยอะมาก อืม ครับ
ค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งนะครับเป็นตัวอย่างเมนูใช่ไหมครับอาหารต่างๆว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีโซเดียมเท่าไหร่นะครับ
อันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง
อืม
นะคะซึ่งคนไทยเราเนี่ยจะทานกันเป็นประจำนะไม่ว่าเป็นกาแฟน้ำอัดลมนะคะ
ครับ
แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะซึ่ง น้ำตาลสูงเนี่ยอย่างเช่นนมเปรี้ยวเนี่ยมีน้ำตาลประมาณ 14 ช้อนชานะคะ คนไทยนี่หวานล้ำโลกมากนะคะเด็กไทยนี่กินกันเกินมากเลยนะคะติดอันดับนะติดอันดับของโลก
การออกกำลังกายของผู้ป่วยเบาหวานนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
อ๋อแน่นอนค่ะ มันจะมี2เรื่องนะคะเรื่องที่1ก็คือลดแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาล
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือลดภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดกับผู้ป่วยเบาหวาน เพราะคนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะมีปัญหาปวดไหล่ปวดหลังปวดเข่า
ครับ ครับ
เราก็จะสอนเรื่องการออกกำลังได้ครอบคลุมทั้งหมด
ผมอยากจะถามนิดนึงครับคุณหมอคุณหมอคิดว่าอะไรครับที่ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับในประเทศไทย
ค่ะ คือ เรื่องเบาหวานที่เราทราบอยู่แล้วนะคะว่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะคะ
ครับ อืม
รวมทั้งอายุที่มากขึ้นแต่ส่วนที่สำคัญในปัจจุบันก็คือการดำรงชีวิตในปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ อืม
ในเรื่องของการบริโภคหรือการออกกำลังกายที่น้อยลงนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวอย่างรายการของเราในวันนี้ครับเชื่อว่าวันนี้ครับตลอดรายการคุณผู้ชมจะได้รับความรู้นะครับเรื่องของโรคเบาหวานครับรวมไปถึงเรื่องราวดีๆจากโรงพยาบาลตากสินอย่างแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับกับรายการ Bonus Health ครับ
Healthy Bangkok
นายณรงค์ การุญยธร ผู้อำนวยการเขตบางกอกน้อย มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล ดำเนินการตรวจสุขลักษณะสถานที่จำหน่ายอาหาร และสุ่มเก็บตัวอย่างอาหาร เพื่อตรวจหาสารปนเปื้อน ณ ซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส แขวงอรุณอมรินทร์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ตามโครงการกรุงเทพเมืองอาหารปลอดภัย
กรุงเทพมหานครแห่งความสุข